อืม
เกินกี้ให้เอ้ยดีใจป้าป้ามาเอ้
เอากอดกัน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 
ยดีใจบ่
กอดกันกอดกัน
หากระชอบเมื่อเวียก
อ่ะก็เจ้าลงเมื่อจักไอ้ติ
มาหากระตื่นมา
บ่ บ่ไหน
เอ้ย
ไอ้ไผมาน่ะลูก
เฮ้ยมา
ว้ายป้าป้ามาแล้วเห็นหน้าบูดแด่นี่
หากระตื่นมาแล้ว เออ
สบายดีสวัสดีเด้อป้าลุง เอามาสู้ไอ้กินแล้วล่ะเอาเอามาเฮียมาสู้ไอ้กินตัวนั้นให้เราเมื่อ
กิน
แม่กิน พอบุญมาแล้ว
อีหลากินมาเลยอีหลาเป็นหวัด
โดนัท เฮ้ยตัวอันเครื่องหนึ่งของการนั้นเอาออกเออ <laughs> ยังมาจะตัวขี้เดียดกันบริการเล่ากันยิกเอา
อึ๊บ อืม โอ้ยเป็นไงลูก ภายในบ่ลูก อืม
ของผักของพ่อบุญแซ่บได้หลายนั่นน่ะเออ
อืม
มีถั่วโรยนะเอาออกมาบดบ่อมันรด
ตึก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 
เออ เวลากัดนะ <laughs> จักแน่กินของไทยน่ะ
อืม
<laughs> เดี๋ยวมามาเอาโดนัท
อืม ดูตุจ้าลูก ตุจ้ากันตุจ้ากัน
<laughs> พี่จากกันลูกละ
มาได้มันสบายดีพี่น้อง
เอ้ยพ่อไปมาเด้อป้าป้าไปมาน่ะ แม่ คนขี้ไห้เมื่อคืนนี่
อืม
คนขี้ไห้เอ้ยดีใจป้าป้ามาเอ้
เอากอดกัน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 
ยดีใจบ่
กอดกันกอดกัน
หากระชอบเมื่อเวียก
อ่ะก็เจ้าลงเมื่อจักไอ้ติ
มาหากระตื่นมา
บ่ บ่
หากระตื่นมา
ดีใจบ่ลูกดีใจบ่ว้า
อืม
ยพ่อไปล่ามือกับบ่สำบายโดด
มี อืม มา
บ่
มีไม่ให้ป่ะ มีให้ป่ะลูก
โยค่ะเดียวเอ สิบนาทีเท่านั้นตั้งนาฬิ
อืม
ตั้งนั่นเมียนนะกับกะยังบ่ได้ปิดได้ ชิมหน่อยมันเอ๊อีกเลย
อืม
ใช่เด้อ
มา
พอมาพอกะ ออกไปเฮ็ดเวียกลุยคือเก่ามาเติมพลังก่อน
พลังเติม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 พลัง ดึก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  ดึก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 
บุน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 
อืม
ใช่เด้อ
ไหน
ดีใจบ่
ยิ้มกันยิ้มกัน
แอบยิ้มเยอะนี่
ยิ้มกันยิ้มกัน
แอบยิ้มคึบเยอะนี่
ยิ้มกันยิ้มกันนะ
เบย ดีใจบ่เอ้ยบ่ ดีใจป้าป้ามาบ่ ป้า ป้า เสียงเพิ่นให้แหละ
มา ให้ก็ให้ดังอันนี้
ป้า
ให้ก็ให้ดัง ให้ดังอันนี้นะคนน้อยๆนี่ คนน้อยๆยังให้ดังแฮะนี่ฮะ
ใช่ลูกใช่
นี่ลูก
หืม
นี่ลูก นี่ ไป อยากป่ะ
อีน่ะบ่กินยาเด้อไอซับ
หืม
บ่ได้ไอหรอกแต่ว่าเพิ่นเจ็บคอยานเพิ่นเจ็บคอ
กินบ่ได้ หืม หืม
ให้ลูก
หืม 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 อืม
บางอันก็ใหญ่นะนี่เนาะนี่
มีตัวใหญ่ตัวน้อยนะ
ชิ้นนี่ใหญ่
แซ่บอยู่ป่ะ
แซ่บ
แซ่บอยู่
อืม
ของแท้นี่นะ
ของแท้ของแท้เอาละ
ของแท้ของแท้แท้ว่านี่
ของแท้ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แท้วัฒนายังกันเป็นข้ามไป เนาะละ ละละ มุกดาหารละ หืม หืม หืม
อุ้ย
เฮ็ดอมคึมอยู่แท้โดดนะ
หืม หืม
มาช่วงคักเว้ย
หืมหืม
ยังมาตื่นเด้อเลยนะ ยังมาตื่นเด้อ แม่โยมปากแม่นั้นจน
อ่ะ
ช่องหม่องช้าหม่องแม่ฉีกว่าอะไร
ตึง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 
หายหมดกันยมบุ่มบึ้มเขา
ใหญ่แล้วอะ
นะ นั่น
ปั่นใหญ่วันนี้วะ
เบิ่งกับปั่นนะเบิ่งกับปั่น
ไงนะวันนี้นะ
หืม
ฉีกเลือดออกเมื่อคืน
เจ๊ป่ะ หืม
มันตกปากให้จนเป็นปากเปื่อยนั่นน่ะ
อืม
มันยิกเลยทำไมตก
จกเข้าไปแล้วก็เฮ็ดทุ่นออกมาแล้วได้ หมู่มาเฮ็ดก็ให้ได้
แม่นมักดึงปะ
แม่น ตูเตี้ยว่า แม่ตูมักกินโตกินเตอันเราวะ มักเขาแหละ ของมันแซ่บ <laughs> ชักเยินมาให้กันในขากล้อง ขากล้อง
อืม หืม
เฮ้ยล่ะ
บ่กินหรอก
เย้ ไม่ตื่นกับมามาหาดานเดี๋ยวนี้ไป
อืม จู่มาบ่จู่มาบ่จู่มาบ่
เฮ้ยไหลแล้วเพศได้แล้วบ่
บริเพไพ่
มันเป็นหยัง
ขันเอานั่นแหละ
มันซับลง
ฟิวมันขาด
หาบ่อยู่
อืม
เห็นมันอ้าวบ่อยู่
เพิ่นเอาโตอันพืชๆแน่โตคือของเฮาเพิ่นว่าย่านฟ้าผ่า
เอาหยัง
ฟ้าผ่าแท้สำเฮาฝนตกก็เปิดน้ำเพิ่นเอาแบบคือนั่นนะมัน
นี่เป็นเป็นขันเอาแบบนี้นะ
ข่อยดดย่านข่อยเวลาเอาขึ้นแตกหยาบบางเทื่อมือเฮาเปียกอิหยังเนาะ มันปิดบางเทื่อน้ำหยดลงก็แตกตึ้ม
คันบ่แตกก็บ่ได้บัดเนาะ
ฮะ
คันบ่แตกมันบ่ได้ได้ได้ มันแตกใช่ไหม
ตึง
หมดแล้วเนาะ
ตึง ตึง
คักเนาะเว้ยเนิบๆคักไอ้ดิ
ตึง ตึง เฮ้ยเด้อ ยังบ่ช่วงบ่นี่นะ
หมูกินยังว่าว่าจัง
อืม ยังบ่ช่วงนะ
คู่กันจะว่ามาคู่กันจะว่า
ยังงงๆอยู่ ตื่นมายังงงๆอยู่นี่ บ่
เบื่อเออกู
ตื่นมามันยังงงๆอยู่นี่บ่ลูกบ่
เมียง
อีหล่ายังงงๆอยู่บ่ลูกบ่
อืมอะไรก็เปลี่ยนเนาะ
หนึ่งสองสามสี่สี่อันสี่อันนี้
หืม
บ่บ่เปลี่ยนได้เลยสี่อัน
บ่ว่า ยังงงอยู่บ่วะ
อันนี้เมียงใบนี้
ห่านนั่นน่ะกันเห็นแล้วคายน่ะ
วาสนา
อันหนึ่งก็ว่าอันเกือบร้อยมันจะ ห้าสิบบาทได้ชิ้นหนึ่งอะ
วาสนา
อืมพอเปิดมาเห็นกึ่มอยู่
ใช่ลูก
สี่ สี่
วาสนา
พอหน่อย
วาสนา
พอบุญก็ได้พัดลมหน่อยเด้มาผักฮะ
วาสนาตาซุ่มซื่น
ลมสีชมพูเด้
วาสนาตาซุ่มซื่น บ่ นี่ล่ะตาซื่นๆมาลูกบ่ หืม หืม
อืม
หืม น่ะ เฮ้ หืม นี่ไหน ถามงัวน้อยห้องนะ งัว นอนกลนเขาฟังเขาว่างัวเมื่อคืน นะ
<laughs>
นอนกลนอยู่นะ นั่งนั่งในรถมากำลังเชื่อมลงเลยเลย อืมนั่งใกล้น้องเมฆเพิ่น เฮ้ย ยังว่าหาเออ
โกนละบ่มาแล้วติ
โกนแล้วบ่ล่ะยังว่าหาวิจะว่า แบบว่า
ทุกอย่างมันมีคลื่นแล้วที่ว่า
มันมีคลื่นแล้วว่ะเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
บ่เลยเคยตุ๊ดเมืองเถื่อตุ๊ดเมืองอะ อันเราเห็นอันอันใหม่อันเราจิ้มจี้เห็นไหม อะไร <laughs> เมืองนะอู้จะเจ็บท้องเจ็บใจ <laughs> ว่าจังว่าเห็นว่าเห็นมีไอ้ตัวอัน
เขาก็บ่จักบ่
กักกักกึกกักเอ้าอัน
ทุกอย่างมันมีคลื่น
อันอันพวกมันยิงกับผู้ชายใส่หมวกอะไร
อืม
กันก็ลองตุ๊ดเมืองใน ติ๊กต็อก แต่เก่ากันก็บ่ได้เมืองดอก
เฮ้ยล่ะเล่นได้ไหม
เห็นแต่อีนางกินหูหมูนะ
เล่นได้ไหม เล่นได้ไหม
กินนั่นคึกคึกก็เลยเราเห็นนะ
เล่นได้ไหม
แล้วเราก็หัวหัวแทวหัวว่านั่น
คือนิ่งกันเนาะ คือนิ่งกันเนาะ
นี่ยินแต่บุสุภาได้ว่า
คือนิ่งกันเนาะ
ขัวปลาว่าจนดิกไล่
คือนิ่งกันเนาะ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  นิ่งกันน้อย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  ตึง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 
นี่สองอันนี้ใหญ่ๆสอง
ตบมือตบมือตบมือกันตบมือตบมือกันตบมือจะแปะตบมือไปมั้ง
ของไม่ผิดมีแต่ช็อกโกแลตแต่ของไม่ผิด
พอเพิ่นเอาให้แต่ช็อกโกแลตตึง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 บ่ได้เอา
ลูกชายละมักช็อกโกแลตเลย
บ่ได้เอา ตึง
คอยบ่มักกินในปวดหัว
ตบมือแปะแปะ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 
เฮ้ย จึงแน่ กอดพ่อบุญเนอะหอมเนอะหอมเนอะ
ไหนไหน
หอมพ่อบุญเนอะ
อ่ะอ่ะมามามา
หอมพ่อบุญเนอะหอมแก้มพ่อบุญเนอะลูก
เป็นหน้าเรื่อง
หอมแก้มพ่อบุญเนอะฮะ
เป็นหน้าเรื่องที่ของเกี้ยงเฮ็ดคืนในวันใด
หืม
ฮะ โอ้ยคืนนี้คืนนี้โอ้ยคืนนี้
บ่เคยกันเอาหอมมันกันมันเห็ดเห็นมันหอมเฮานะมัน
คื น
อืม
เกิน
เออ
อืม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 
เอาเอาเอาแก้มเอาเอาเอาหน้าเพิ่นมาโปะใส่แก้มเฮานะ
มามา
มันคืนโอ้ยคืนนี้คืนนี้ โอ้ยคืนนี้
เรื่องนี้ชอบเลย
โอ้ยคืนนี้ โอ้ยคืนนี้
อืม
เอี้ย
มันแย่หนวดแล้ว
เอี้ยพอแล้ว
อ่าไปไปมาไป ไปมาไป
ไอ้
ไปไปมาอุ้มไหม
มาบ่
ไป
มาบ่
มาอุ้มไหม
มาจะมา ตึง
เฮ้ยบ่มาเลยฮะ
ไปไปไปมาไหมมาไหม
ตึงอ่ะ
มาไหม
ให้มาอุ้มแน่
มาอุ้มเลยไหม
ไป
มามาหาแล้วนี่ หืม ไป
ไป ไป
หืม
มา อ่ายังอยากข้ามหาพ่ออยู่
เอ้ยเหยื่ออ่อนเด้
เนาะ กินฮอดพ่อป่ะ
หืม
ฮ่ากอดปั๊บเลยแหละ
หืม ทะเลาะกันวะลูก
เมืองคลิปนี่กับป้า อะไรฝนห้องอะ เฮ้ยว่ะ แม่บอกว่าให้ห้องพ่อ ห้องพ่อด้วยเด้อ
ห้องง่ายเลย
ป้า
อืม
ออกอัน
เห็นไหม เห็นไหมเห็นมาอุ้ม
ยาแล้วบ่ใส่ตู้เย็นเด้อหมูจืดได้เอายังไม่เถอะ
เฮ้ย มาอุ้มไหม
พอแล้ว
กันอิ่มนะกันซองกันมากกันใส่ซองอันเลย
โอ้
ตู้ไฟแกงให้ปวกก็บัน
กินแทนกินแทนเข่าก็ได้พี่
อืม
ฮะ
ตู้ไฟแกงให้ปวกก็บัน
บ่โจมากินกับข้าวก็ได้วะ
บอกกินแทนเขา
ตำมาแล้วค่ะ
ฮะ
เอออะ
บ่นะบ่อยาก
ไฟจีอ๋อเอาแก๊สไปฝากไว้เนาะ
กินอิ่มแทนเขาได้
เออเอาแก๊สไปเลยเด้อ
เฮ้ยอัดที่ไหนวะ
เบิดเลย มันเบิดคักอยู่บ่พาแก๊ส
มืดคักแล้ว มันเปิดเปิดไปที่
อร่อยรสใหม่
เอาแก๊สอันนี้ว่าไปเติมมาแก๊สฮับเบิดติ
อืม
แล้วมันมันมันยังเปิดอยู่
เฮ้ย
ช่วงเราก็เปิดอีกเลยดิบ่ค่ำนี่เปิดอีกแล้วเปิดอีกแล้วตู้เย็นนี่
เปิดขั้นแล้วมันนั่งเย็นแล้ว
เอา ไป
มามาดื่มน้ำบามา
เดี๋ยวมาเลยนะ
ให้เราว่าอุ้มแน่
ตึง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 
ในบาง เมื่อปะนะ
ตึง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 
แมลงพอเฮามานอนกอดชื่นใจรถแมลงนี่
ในงานก็ชื่นใจ
จักใดเวลาพอบ่อยู่นี่ก็เหงากลางคืนมา
งานก็ชื่นใจ นี่นะ ก็ชื่นใจ
เหมาะแจนกองผ้าเหมาะกองนั่นกองนี่แหละนอนหมิ่ม
อ่า
มีผู้หยอกเนาะ
เวลาพออยู่นั้นสะอึกสะอึด
ฮอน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 
มีผู้หยอก
มาครับ
และถึงขนาดนี้ก็คือกะกะกะ ไม่ได้กี่วัน
จิ้มมือดิ อ่ะ
โอเคว่าอะไร ไปผ่านได้เพชรขึ้นด้วยลงห้องกะทุกอย่างมันมีคลื่นมีคลื่นอยู่กับบักพาน่ะพาต่อพาสามคนไปเหมือนกันว่าว่าแต่เก่าน่ะ แต่ก็ลงห่วยเกือบอยู่ว่ะ
มันก็ได้หลายเติบอยู่ว่าผ้าแกอันเฮ็ดนะ
เห็ดอันนั้นไหนทอดทอดเอา มันโคเก่งทอดชั่วด้วยนะ
ใช่แล้ว
อืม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  อืมเสือ
เมื่อวานนี้ว่าสิไปหน้าเพิ่นนอน เมื่อวานนี้
อืม
จำไปตี้ว่าไปหน้านะค่ะ ไปไข่ไปหน้าไปแหละ <laughs> ไปหน้าไปไข่ไปแหละ
หน้ากับแม่น้องจะได้แข่งแดดเนาะหากันอยู่โฮมอยู่หยุดหยุดจวยเด้
เย็นก็อยู่เฮือนนี่อยู่เฮือนเปิดพัดลมก็ยังบ่เย็น
ใส่ใส่
อยากไปน้ำพ่อ เอาไปรถจะเอาไปรถอ่ะลองดูไปให้
ข้ามไปก่อน ลองบ่
ไปหาพ่อบ่
อ่าลองดูสาลองดู ไป
เปิดหากระตื่นนอนพี่น้องเลยเนาะ
อื ม
อืม
นี่
หากระตื่นนอน
เป็นห่อนจักไปจ้ะ
ตาอ
ตึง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 ีตึงตึง
ตาอี วาสนา
เสื้อ คือคือบ่เคยเห็นใส่เทื่อ
ใส่อยู่
เห็นบ่
มันมีหลายหลายตัว มีหาสุดพุ่นได้เสื้อแบบนี้นะ ใส่ลูกใส่ยังมานะแม่นะ
สีส้มบ่เฮ้ย
ไปหาไปหาปลาปลาได้ไหมไปได้ไหมไปหาปลาปลานะ ปลาปลามาเลยพุ่น ปลายังนี่มาให้แม่ เบิ่งดู ปลาฮะ ห่างดู
ได้ลูก
แม่ลูกอยากไปนำนะ เนี่ยมึงพออยู่กับบุกะ
หืม เป็นหยัง
ไปไหม ไปแล้วไปลูก
หืม
ไปแล้วไป
เฮ้ย
หืม
เบิ่งนะพ่อ เฮ้ยแง่นเทเด้
คือมาอยู่น้ำบ่าว
แง่นเทเด้ แง่นเทเด้เนาะ
มาลูก มาลูก อืม
จ๊ะอี
หืม
ใช่ลูก
ใช่
หืม
ใช่ แน่แน่อันแน่อันแน่
นี่ได้ยังวะนี่
โทรศัพท์ของพูดอยู่นะ
อืม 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 อืม
เยี่ยมได้แล้ววะเยี่ยมได้แล้ววะ
อืม
ไอทิดบ่
อืม
ไอเสียงลมพัด
อืม
ทิดได้ ทิด โอ้เสียงประตูบ่
อืม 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 ยิ้มมายิ้มมายิ้มมา ยิ้มมาที่มุกปากกับรถเนี่ย มุกปากกับรถ อ่ะมาเช้ามืออื่นจะพอพาไปซักก้นนะนี่ พอจ้าไปซักก้นนะนี่
เพิ่นแบบคล้ายๆคือแบบเจ็บเจ็บคอนะมันแบบว่า เวลาเอาเอา กวดนมหรือว่าน้ำเข้าแล้วแบบเอี้ยแบบ ทั้งแน่ว่าคิดว่ามีหยังคาคอบ่วะ ก็บ่ได้มีหยังช่องเอาไว้นอนแล้วก็ เปิดไฟฉายช่องมึงก็คือบ่ได้มีหยัง
เอียเอีย เอียมา
ย่างคือผู้จักหลับจักนอนแท้แม่วะ แล้วก็ เฮ็ดบืนน้องไปมานอนพ่อ ป้า โอ้ยวะ
ป๋าบ่ลูกอีหล่าห้องหาป๋าบ่ลูกบ่อีหล่าห้องหาพ่อบ่ลูกบ่
ปลาปลาแซลมอนในตู้เย็นแน่วะพ่อตัวซื้อมาว่ะ
หืม หืม
เซ็ตเซ็ตโมงให้ลูกนะพ่อ เซ็ตโมงให้ลูกนะ
บ่ลูกบ่
หมกใส่เลย
หืม
อ่ะอยากได้กะอ่ะเอาเอาแม่เอาให้อ่ะ เอาไป
วาสนา
เอาไป เอาไปเลย
วาสนา
ไปเลย อ่ะกึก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 กึ
วาสนา
กึกกึกกึ
วาสนา วาสนา วาสนา
ไม่ตู้โจมันเมื่อวานนี่คือผู้แซ่บแท้ว่ะ
หวานนะพี่
เออ
คือ
อืม อืม
ว่าน้ำตาลกะทิว่ะห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบว่ะบ่คุ้มบ่คุ้มว่ะซื้อกินโนดนี่ว่ะ
อืม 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 เออโอ้ยนอนปะนะ นอนนะ
พอสิพักนะฮะ สักหน่อย
เออ
ออกไปสักหน่อยเขามาอีกแล้วป้าป้านี่จ้ะ ป้า ดิ ป้าป้าไปบุญบุญแล้วนี่ เมื่อวานนี่ก็อาทองไปตลาดกับเอื้อยผ้าเนาะเอารถไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
อ่า
ไอ้อาทองห้องอาทิตย์แล้วก็ เห็นรถเพิ่นไปแล้วก็บุญเพิ่นว่า แล้วก็เขาเมียว่าเสียงเพิ่นมาลิ้นนะเมื่อวานนี่รถเรามันคือเด้ ก็คิดว่ารถเพิ่นน่ะก็แนม
ห่วงบ่วะ
<laughs> บุญบุญเพิ่นเพิ่นว่ารถเพิ่นนะ บุญบุญเพิ่นว่า
อีหล่าห่วงบ่ลูกบ่ อีหล่าห่วงบ่ อีหล่าห่วงบ่
เปลี่ยนน้ำมันรถมีตัวนี้บ่
เออมีมีสองอันนั้นพุ่นเด้น้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำมันลีน สองแบบพุ่นได้รถกัน
แต่น้ำมันเครื่องน้ำมันลิ้นน้ำมัน
บ่ได้
สองที่โย
เออสองที่แล้วปะ
ฮะ แม่น บ่แม่นดอกสองที่
พาโจ้ไปเปลี่ยนเมื่อวาน เสียนชาว
อมลายดิโดอมลายนะจังจะหาย
อย่าอมไหมลูกไหม ไอ
โตได้อย่างนั้นมีแต่อยากอมจะจะปาก
เขาเอื้อยเนี่ยนี่ยังมาดิดเมื่อวานนี่แนมเขาจับอันใดก็แนมมันนั่น
อ่าน้ำร้อนยืดอ่ะน้ำร้อนยืดอ่ะน้ำร้อนยืดอ่ะนึง
ห่วงคองขนาดได้เพิ่น
อืม
อือ อะตบมือเด้อลูกตบมือเด้ออะทูจ่าเด้อทูจ่าเด้อ ถ้ากินแกงเห็ดปวกเด้อมึงเนี่ยเอ้ยพาแต่เก่าเอ้ยพาบ่ได้เฮ็ดกินมื้อนี้เพิ่นเฮ็ดกินนะมึง
อืม อืม
ถ้าจะกินแกงใหม่ว่านี่จนเอื้อยแกงให้กิน มื้อนี้ถ้ากินแกงเห็ดปวกฉลาเด้อ
มามาลงมา
บ่สิแซ่บส่ำใดเด้อ
เพราะอะไรบอกอมมือลง
เด้อ
มาไหม อืม
เน
ก็สิอมอะอมไหน
น เนน
อืม
แล้วก็ตื่นมาช่วงนั้นนี่ช้ำช้ำพ่อบ่กวนก็ตื่นเองแน่แล้วก็นะตื่นมาบ่เห็นพ่อบัดนี้
ยังไงล่ะได้ดินเลย ดินชอบดินข้างกัน
อืม
เฮ็ดใหม่ไปเลยดิ
อืม
จักว่าแขวลูกสิออกบ่จักเนาะ
อืม
จักว่าลูกแขวลูกสิออก
แนวดินยังไง
อืม
จักจังอันลูกจังเจ็บปากแบบนั้น
อืม
เนี่ย
เดี๋ยวสิออก
แบบ
ไปเนี่ย
มาลูก
ว่าเอาอันกวดนมเข้านี่
อืมอืม
มีแต่อยากฮากอะ
เขียวสิออกบ่ลูก
ยันเจ็บยันคันมายะ
อืมอืม เขียวสิออกบ่ เขียวสิออกบ่สี่สิบเดือนเลยเด้นี่สี่สิบเดือนเลยเด้นี่เฮ้ยอีกบ่ได้หลายมื้อเลยนี่สิบเดือนเลยเด้นี่สิบเดือนเลยเด้ทุกคนนี่สิบเดือนเลยเด้นี่หืมจริง
ตะตึกตึกอะตะตึกตึก
อ่ะเต้นเต้นเต้นอ่ะเต้น อืม
ตะตึกตึก
อืม จะจริงจริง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 
ตะในใน
จะได้ไหน
ตบอะตบมือเด้อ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 
ตึ้ม ตึ้ม
เก่งไม่โผล่ใช่สุก
ใช่แหละ
โอ้ไม่ใช่โชคใช่เนาะ
ใส่ส้มผักติ้วแล้วก็ใส่ผักอีตูใส่ปลาแดกเกลือเป็นนัวใส่หมักพริก
อืมอืม อืม อืม เอา ไปบัด ไป เอาเอาไป เอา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 
โอเคจ้ะแม่จ่อยที่จบคลิปเพียงสำนี้ก่อนจ้ะ
เอาเอา
ขอบคุญขอบคุณป้าลุงหลายๆเด้อค่ะมารับส้มวาสนาเด้อป้าลุงเด้อคลิปนี้ก็ขอจบเมียนเพียงสำนี้ก่อนไปแล้วกล่าวเข้ามาสบายดีทุจ้ากันเนาะทุจ้าเร็วๆ
เอาลงมา มาลงมา มาจุจ้ามาลงมา
หันมาหันมา
เอา เอาเอา
ชงใส่แขวสิออกอันนี้
จุจ้าเออสบายดีพี่น้องไป
แขวสิออกกะไข่อันนี้คนอันนี้